ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับเพื่อน มากินข้าวกับเพื่อนเพิ่งเรียนพิเศษเสร็จ
ก็ได้เดี๋ยวกินกับข้าวมาชื่อ
ก็ตอนนี้อยู่ที่ร้านบ้านไอศกรีม ก็คือร้านเป็นหนึ่งเก่านั่นเอง
กินบ้างดิ
ก็ ตอนนี้เพื่อนได้ข้าวกันหมดแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเลย เพราะเรากลับไปกินข้าวกับแม่ เป็นลูกที่ดีของแม่
อื้อหือ คือพี่อะไม่ดีเลย
<laughs> ลูกที่ดีของแม่นะเพื่อนๆ ตอนนี้เอาเอาแผลที่ปากออกแล้ว เห็นแผลเป็นชัดมาก ก็ เดี๋ยวทายาต่อไป
กันแบบฮัลโหล
หวังว่ามันคงจะหายเร็ว มั้ง
อะไรนะ
หืม
แถวแถวบขส
แกะหรือว่าอะไร
มันทะลุดเอง
แล้วก็
ก
โอ้ยวัน็นี้โทรฟรีอ่ะไม่โทรหา
ตอนนี้เพื่อนนั่งกินข้าวกันอยู่ ซึ่งเรานั่งกินน้ำอยู่คนเดียว
ได้ค่ะเอาอะไรมั่ง
แล้วดูเพื่อน ดูสภาพพวกมันแม่ง กินข้าวกัน
อร่อยอ่ะ อร่อยอร่อยมาก
อันนี้อันนี้อันนี้มิวเป็นดูโอเราเอง
จ้า จ้า
อันนี้มุก
ร้อนมากเลยอ่ะ หมู
อันนี้อะไรนะ เป็นอะไรนะ เป็นเป็นเป็นอะไรนะ
เป็นเซเลบบาร์เลย
เซเลบบ้าอะไรขี้เล็บ อันนี้เป็นลำโพงนะคะ ประจำกลุ่ม
ไอสองคนเนี้ยมันชุดโฮมฟิวเตอร์คู่กัน
ชื่อ ชื่อชื่อส้มนะคะ อันนี้ชื่อส้ม
ใช่เอ้ยไม่ใช่โอ้ยเขียนข้าวโพด
นี่ชมพู่
โอ้
ธรรมะธรรมโมประจำกลุ่มแม่ชี
เป็นนักบวชเว้ยเขาเป็นนักบวช
เมียว
เป็นชีพาม
แม่ชีแม่ชี
เป็นพามของกลุ่ม
กินไหมเนี่ย
แล้วก็มีกิฟอีกคนนึงแต่กิฟไม่มา มันอยู่ไหนนะ ไปเฝ้าน้อง
อยู่โรงเรียนคุยกับผู้ชาย
หยุด อ๋อ หยุดเรียนพิเศษคุยกับผู้ชาย มุกบอกมานะ
เฮ้ย
ก็
เอาฟรีเอาฟรีมุก
ไปแล้วเดี๋ยวรีบกลับบ้าน ไปกินข้าวกับแม่ <laughs> วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้ว จะปีใหม่แล้ว ใครเดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยถึงที่ดูรถกันดีๆนะ
บอกมันด้วย
ก็
โอเคเนี่ย
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย
นิ้วเอาพริกป่ะ